เย้
เย
ขอบคุณนะคะ
้ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับงาน สี่สิบแปด Expo นะคะ วันนี้สนุกกันไหมคะทุกคน เรายังมีงานวันพรุ่งนี้แล้วก็มะรืนนี้อีกทั้ง สอง วันนะคะยังไงก็ฝากด้วยนะคะทุกคนหวังว่าทุกคนจะ enjoy กับครบรอบ แปด ปีนี้กับพวกเรานะคะ แล้วเราก็มีผลงานอีกมากมายเลยน้องแพนฝากหน่อย
ใช่ก็ขอฝากซิงเกิลล่าสุดของพวกเราด้วยนะคะ เพลง Color Con Wing นะคะ ก็ตอนนี้สามารถรับชม เอ็ม วี ได้ทาง YouTube Official BNK โฟร์ตี้เอท นะคะ แล้วก็ยังมีเพลงรองด้วยนะคะ อีก สอง เพลงนะคะ
อ่าเพลงของ Undergirl นั่นเองค่ะโชฮัตสึโนะอาโอโซระค่ะ
เย้และอีกหนึ่งเพลง
ของ Next Girl
ค่ะ แล้วก็เพลงกำไลข้อเท้า
เดือนสิบ
แห่งความทรงจำใช่ไหม
อ่า ใช่แล้ว
ฝากด้วยนะคะ
ทั้งสามเพลงเลย แล้วก็พี่ลูกเกดครับ
ฮัลโหลค่ะ อ๋อ ก็ขอเอ่อขอบคุณนะคะสำหรับซิงเกิลที่ หกสิบหก ของ เอ เค บี โฟร์ตี้เอท นะคะที่เอ่อทั้งฮูปแล้วก็หนูนะคะได้ติดเซมัสึเข้าไปนะคะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่แบบว่ายิ่งใหญ่มากๆนะคะสำหรับงานครบรอบ ยี่สิบ ปีของ เอ เค บี โฟร์ตี้เอท นะคะไงก็คิดว่ามีกิจกรรมอีกมากมายแน่นอน ขอให้ทุกคนรอติดตามกันด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ
อ่า โอเค มีใครอยากจะฝากอะไรไหม มีกิจกรรมแฟนมีตในวันพรุ่งนี้แล้วก็มะรืนนี้ด้วยนะคะทุกคน ใครที่กดจองบัตรแฟนมีตไว้ อย่าลืมเช็คเวลาของท่านให้ดีนะคะทุกคน บริหารจัดการเวลาให้ดีนะคะทุกคน มีกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมายนะคะ โอเค ประมาณนี้เนาะ เรามาถ่ายรูปร่วมกันดีกว่าค่ะทุกคน มาถ่ายรูปเซลฟี่กันค่ะ มาโอเคค่ะ พร้อมนะคะ หนึ่ง สอง สาม อีกรอบนะคะหนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนเดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะคะ เจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย